กาฝากจ้ะพี่น้องเห็นต้นกาฝากบ่จ้ะ อยู่เทิงต้นไม้ต้นนี้เนาะจ้ะเนาะกาฝากจ้ะทุกคน อันนี้เก็บบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นห้ามเก็บจ้ะพี่น้องจ้ะต้นกา กราบสวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนและสุหมองสุบอนนะจ๊ะฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว และก็ฝั่งเอเชียฝั่ง ยุโรปฝั่งอเมริกาฝั่งทั่วโลกเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พบกับสาวเรือหน่อยหรือสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ พาเลาะพายางก่อนเขาจะมาจะเข้าไปเฮ็ดงานนะจ๊ะเนาะไปชมกับธรรมชาติงามๆงามๆนำกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า เย็นนะจ๊ะเนาะหกองศาจ้ะพี่น้องจ๋าสาวเรือหน่อยก็คิดว่าเจ้าของเย็นจ้อยๆเนาะจ๊ะเนาะเบิ่งสาวเรือหน่อยก็ปิดนะจ๊ะเนาะใส่เสื้อบ่อันมิดชิดจ้ะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในกระไดเฮ็ดหม่องเฮ็ดงานนะจ๊ะทำความสะอาดคันใดนะจ๊ะเขาจะใส่หนาๆเข้าไปบ่ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันร้อนจ้ะสาวเรือน้อยก็ต้องถอดนะจ๊ะเนาะใส่เสื้อจังสี่นะจ๊ะเนาะจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋เห็นสาวเรือหน่อยว่าจ้ะเฮามาเบิ่งกับธรรมชาติงามๆนะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยอยู่ข้างนอกจ้ะลอยนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ กะถือโอกาสถือ สุขสันต์วันดีนะจ๊ะมื้อนี้แดดออกกันเลยนั่นอยากโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าบรรยากาศสวีเดนตอนอัน หน้าใบไม้ร่วงนี่มันงามขนาดใดจ้ะพี่น้องจ้ะสีสันมากมายซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะ ไปจ้ะเฮาไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ เลยจ้ะพี่น้องจ๋าแดดกำลังออกนะจ๊ะเนาะตอนนี้ก็เกือบแปดโมงเช้านะจ๊ะเนาะแดดก็ ทันได้โผล่ขึ้นมาทำใดนะจ๊ะเนาะความงามจ้ะพี่น้องจ๋าคุณนะแดดก็บ่มีนะจ๊ะเนาะเหลืองไปเมิดเลยจ้ะ ตอนนี้หนุ่มๆนะจ๊ะเนาะ กำลังเป่าใบไม้หรือว่าดูดใบไม้นี่เองนะจ๊ะนะเห็นรถสีอันแทรกเตอร์สีเหลืองๆบ่จ๊ะพี่น้องจ๋าเพิ่นกำลังดูดเอาใบไม้ขึ้นนะจ๊ะเนาะเพราะว่าใบไม้หลายซะเหลือเกินจ้ะทุกคน นี่เลยจ้ะงามงามนะจ๊ะเนาะต้นนี้ก็ทันได้ล่นจ้ะพี่น้องจ๋าต้นโอ๊กนะจ๊ะเนาะ อันกลายไปทั้งพุ่นก็เป็น เหลืองนะจ๊ะเนาะแต่บ่มีแดดจ้ะฝั่งนี้บ่มีแดดนะจ๊ะเนาะแต่ สาวเรือน้อยก็อยากนำเสนอต้นโอ๊กนะจ๊ะเนาะเออบ่เป็นต้นโอ๊กจ้ะขอโทษจ้ะต้นเมเปิลนะจ๊ะเนาะ ที่ว่าเป็นอัน ใบแคนาดานะจ๊ะพี่น้องต้นเมเปิลนะจ๊ะเนาะพุ่นน่ะเหลืองเหลืองจ้ะแล้วเราก็จะกลับไปเนาะ กลับไปทางนี้จ้ะพี่น้องจ๋ากลับไปทางเก่านะจ๊ะเนาะตรงที่สาวเหลือหน่อยย่างมานะจ๊ะเนาะ ย่างมานำกันเลยนะจ๊ะเนาะกับความงามจ้ะพี่น้องโอ้เย็นจ้ะพี่น้องจ๋าหกองศาสาวเหลือหน่อยเย็นนิ้วแล้วนะจ๊ะเนาะ นั้นว่าแดดดีๆสาวเหลือหน่อยก็ดีใจดีใจว่ะ <laughs> บ่าวพะนะตบปากซ้ำอายุจ้ะพี่น้องว่าว่าซั่นว่า <laughs> โอ้ยย่างจ้ะพี่น้องเดี๋ยวรถตำดากนะจ๊ะเนาะ โอ้ยแลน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  นี่เลยจ้ะต้นนี้นะจ๊ะเนาะโอ้ยนำเสนอจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะ เหลืองสีส้มทองนะจ๊ะทุกคนจ้าเพราะว่านั่นทั้งเทิงนั่นก็เป็นต้นอันคริสต์มาสต้นใหญ่ๆอันต้นอันต้นสนขอโทษจ้ะต้นสนนะจ๊ะเนาะพุ่นนะจ๊ะ ต้นใหญ่ๆนะจ๊ะเนาะแล้วก็ รองลงมานี่ก็เป็นอัน ต้นเมเปิลนะจ๊ะเนาะ เพิ่นกำลังเทียนโรยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามจ้ะ ต้นนี้ก็ต้น ต้นเอียกติเฮ้อว่าภาษาสวีเดนภาษาอังกฤษบ่รู้อีหยังนะจ๊ะเนาะ <laughs> กำลังอันนี้กำลังเขียวเขียวเหลืองเหลือง ก็ใกล้ที่บินแล้วนะจ๊ะเนาะอันนั้นก็ ความงามจ้ะพี่น้องจ๋างามงามนะจ๊ะเนาะสาวเลยนะก็สะอ้อนสะอ้อนจ้ะพี่น้อง นี่เลยจ้ะย่างไปน้ำกันนะจ๊ะเนาะกับบรรยากาศงามๆนะจ๊ะเนาะคุณนะ แดดกำลังที่ขึ้นถ้ามีแดดปุ๊บเย็นจะปั๊บเลยจ้ะเย็นเจ็บนะจ๊ะเนาะเย็นเจ็บเจ็บจ้ะพี่น้องจ๋า เย็นเจ็บเจ็บปวดปวดนะจ๊ะทุกคนนี่แหละจ้ะ อันตรายนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดใส่เสื้อผ้าบ่ดีก็เป็นหวัดเป็นไข้ได้นะจ๊ะเนาะช่วงนี้คนกำลังเป็นไข้เป็นหวัดหลายนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่น กลางร้อนกลางหนาวนะจ๊ะทุกคนจ๋า นี่เลยนะจ๊ะเนาะ ย่างไปจ้ะ กะกล้องอาจจะสั่นแน่จักหน่อยเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าเพราะว่านั่นสาวเราหน่อยย่างเร็วนะจ๊ะเนาะ ต้นนี้กับต้นเมเบิลนะจ๊ะเนาะ กำลังจะโรยแล้วเหมือนกันนะจ๊ะ อีกว่าอันจักมือกับที่ไปแล้วนะจ๊ะเนาะต้นทั้งเทิงนี่จ้ะทุกคนจ้ะนี่เนาะจ๊ะเนาะ อืม อุ้ยอุ้ยเย็น ลงไปทั้งล่างนะจ๊ะพี่น้องถ้าเกิดว่าเขาส่องส่องลงไปทั้งล่างตรงหน้าสาวเราหน่อยหรือว่าตรงต่อหน้าพี่น้องไปนะจ๊ะเนาะนั่นก็เหลืองเต็มเลยจ้ะทุกคนจ้ะ แงะมาทางนี้ก็เหลืองนะจ๊ะ สะออนนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจ้ะพุ่นนะ เต็มเลยจ้ะทุกคนจ้ะ กำลังเหลืองนะจ๊ะเนาะเพราะลนลนจ้ะลน ย่างต่อไปเลยย่างต่อย่างต่อนะจ๊ะเนาะก่อนเขาจะเข้าไปทำงานกับวอร์มก่อนนะจ๊ะเนาะวอร์มความร้อน <laughs> ให้เข้าไปเจอในความร้อนอุ้ยออกมาหาหนาวนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าพูดนะ งามงามจ้ะเดี๋ยวพูดนะเห็นสองต้นบ่จ้ะพูดนะ อันนั้นก็งามงามจ้ะเนาะ สีทองเหลืองอร่ามเต็มไปหมดเลยจ้ะทุกคน นี่นะจ๊ะเนาะสาวแล้วนะชินำเสนอนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะอันนี้ก็ร้านพิซซ่านะจ๊ะเนาะร้านพิซซ่าริยาอันเพิ่นใส่เตาอันไฟอันไฟฟื้นนะจ๊ะย่างพิซซ่านะจ๊ะเนาะร้านนี้ นี่เลยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าต้นกาฝากจ้ะพี่น้องเห็นต้นกาฝากบ่จ๊ะอยู่เทิงต้นไม้ต้นนี้เนาะจ๊ะเนาะกาฝากจ้ะทุกคน อันนี้เก็บบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะเพิ่นห้ามเก็บจ้ะพี่น้องจ้ะต้นกาฝากเนาะจ๊ะเนาะเต็มต้นเลยจ้ะเพิ่นเอามาปลูกไว้หรือว่าเพิ่นเกิดเองอันสาวเราน้อยก็บ่รู้เนาะจ๊ะเนาะนี่แหละจ้ะต้นกาฝาก อุดมสมบูรณ์เนาะจ๊ะเนาะสวีเดนเพราะว่านั่นกาฝากก็มาฝากไว้เนาะจ๊ะเนาะคุณนะจ๊ะเดี๋ยวสาวเราหน่อยจะไปถ่ายใกล้ๆเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะเป็นต้นกาฝากนะนี่นี่งามเก็บบ่ได้เด้อจ้ะเด้อห้ามเก็บ <laughs> ถ้าเก็บปุ๊บสองถ้าเก็บปุ๊บมีโทษทันทีนะจ๊ะเนาะกฎหมายคุ้มครองจ้ะพี่น้องต้นกาฝากนะจ๊ะเนาะถ้าเก็บปุ๊บติดคุกได้เก็บกาฝากนี่บ่ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะพุ่นนะเพราะว่านั่นเพิ่นเพิ่นมีกฎหมายคุ้มครองต้นกาฝากเพราะว่าอยู่ในบ้านเฮาถ้าเฮาจะโค่นต้นไม้เพิ่นเฮาก็โค่นบ่ได้นะจ๊ะเนาะต้นไม้ต้นต้นที่ว่าเฮาอยากโค่นเพราะนั่นสิล้มอีตายนะจ๊ะเนาะเพราะว่านั่นต้นใดที่มีต้นกาฝากถ้าเกิดว่าเฮาอยากโค่นต้นนั้นอยู่ในเขตบริเวณบ้านของเรา เราก็ไม่มีสิทธิ์โค่นนะจ๊ะเนาะเพราะว่ากฎหมายคุ้มครองกาฝาก นี่นะจ๊ะเนาะงามงามพี่น้องจ๋าเห็นบ่นี่กำลังอันงามนะจ๊ะเนาะต้นเมเปิลดอกก็กินได้นะจ๊ะเนาะสาวเรือน้อยเคยเอาไปดองเป็นผักเสียนเอ็นคือเอิ้นผักกุมนะจ๊ะเพิ่นเอิ้นต้นเมเปิลดอกดอกมันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาไปแกงส้มก็ได้ เอาไปดองแทนผักกุมก็ได้นะจ๊ะเนาะพุ่นเลยจ้ะงามๆนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายหลายนะจ๊ะเนาะที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saow saow in Sweden นะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องเพราะว่าสาวเรือน้อยกำลังจะเข้าไปทำงานแล้วนะจ๊ะฝากต้นเหลืองๆต้นข้างหลังสาวเรือน้อยนะจ๊ะเนาะงามจัดพี่น้องจ๋าต้นนั่นก็เป็นต้นเชอรี่นะจ๊ะเนาะเชอรี่หรือเปล่าเชอรี่นะมั้งจ้ะพี่น้องจ๋าอันโอ้บ่แม่นต้นเชอรี่ขอโทษจ้ะอันสตรอเบอร์เชอรี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเนาะอืมภาษาสวีเดนก็เอิ้น körsbär นะจ๊ะเนาะถ้าเป็นภาษาไทยก็เชอรี่นะจ๊ะเนาะถ้าสาวเราหน่อยจำบ่ผิดนะจ๊ะเนาะกำลังสิหล่นจ้ะพี่น้องจ๋าปีหน้าเฮาได้จะมากินหมากอีกคือเก่าแล้วจ้ะปีนี้ก็ดกดกจ้ะพี่น้องจ้ะดกจนว่ากินบ่ทันนะจ๊ะเนาะต้นเชอรี่ต้นนั้นนะจ๊ะเนาะไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า